ยืนหนึ่งกระบะซิ่ง ต้องอีซูซุเท่านั้น นะมาเมื่อนี้พอพามาชม 1.9 LDA Cab ปี 2022 นะยืนหนึ่งกระบะซิ่งจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้ ต้องรุ่นนี้ E ผุผุ นะแผ่นเพจเดิมครับ สวยงามร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับ โคตรสวย ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ยืนหนึ่งเรื่องอีซูซุล้อแม็ก เขาเรียกว่า โชกุนตะเข็บแดง แมนบ่
จัก
แมนแมนบ่แมนก็แมนก็ว่าไปเท่าแหละ
บอกไปแล้วเนาะ
คันผิดก็แย่งแม็กก็แล้วกัน นะเดิมหมดครับประตูหัวน็อตไม่ขยับ เลขไมล์ 50,000 โล ยืนหนึ่งกระบะซิ่งฟังเสียงวะ
ฟัง
จากน้อยด้วยคือจีแห้งได้ปะ โอ้เดิมเดิมเดิม
เดิมเดิมเดิม
เดิม โอ้แอร์โคตรเย็นเลย
โอ้ยเย็นเถอะวะ
แอร์เย็นเดี๋ยววะ
เย็นเติบเลยเว้ย
อ้าวผ่อนเดือนละ 9,000 แม็กใหม่ยางใหม่จัดทรง liner ไม่มีอยากมีเดี๋ยว ใส่ให้ท่อซิ่งไทเทเนียม ไม่ได้ remap มานะใส่แค่ท่อ นะเสียงหวานเจี๊ยบ นะยืนหนึ่งกระบะซิ่งต้องอีซูซุเท่านั้น อีซูซุดีแม็ก พ่อน้องออนิว
ครับ
นะเดิมหมดครับประตู สวยงาม เม็ดองเม็ดอาร์คสวยงาม
ครับ
แอร์ช่ำๆนะต่างจังหวัดซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกฟรีดาว ผ่อน
ครับ
9,000 มากบ่
มักครับ
เบิ้งสาแก้วฝนตกครับพี่น้อง
น้ำท่วมเป็นทะเลเถอะเนาะ
น้ำทองนะน้ำเป็นนองน้ำเป็นทุ่ง มืออื่นระยะไปซื้อปลานาเขียงมาเด้อ
เป็นยังไง
ปล่อยแหละครับเลี้ยงเลยเฮา
เลี้ยงมาพี่เลยเนาะ มันสิใหญ่ย้อนหรือว่า
เลี้ยงแล้วก็ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเฮาก็เอาเบ็ดมาโยน
มาโยน
โอ้
น้ำคือสีลึกแห้งเนาะไอ้เนาะ
ฮะ
น้ำคือสีลึกแห้ง
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ไฟท้าย
LED
ไฟเอกลาง
ไฟกลางนกแก้ว
แม่นอีหลีวะ
ปากกูก็ว่าไปแล้ว เมื่อถามไฟหลังคาอีก
ไฟหลังคา
นกขุนทอง
นกขุนทอง ไฟจอไฟจอไฟจอ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ เอานะตั้งวัดซื้อได้เบิดครับเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกนะ บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวเป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว